ถึงตัวเจ้าสาวในบรรดาพ่อแม่ก็มีกันอยู่สองคนพี่กับกิ๊กพี่ก็ไม่ขออะไรต้อมมากเพราะว่าต้อมดีอยู่แล้วเท่าที่รู้จักกันมาเนาะแต่ว่าสิ่งเดียวที่พี่จะขอ อ่าเพราะว่า ต้อมจะเห็นกับพี่พี่มีกันอยู่สองคนถ้าพี่มีร้อยพี่ก็ให้น้องร้อยพี่ไม่คิดร้อยพี่ก็ให้ต้อมร้อย พี่ให้ทุกอย่างที่พี่พ่อพ่อแม่ให้น้องได้เป็นแบบนั้นเลยก็คงจะดูแลกันไปตลอดเพราะฉะนั้นที่จะขอต้องก็คือซื่อสัตย์ จริงใจ รับผิดชอบสามข้อเท่านั้นพอซึ่งต้องมีอยู่แล้วและต้องมีอยู่แล้วนะคะมามาให้ก่อน ยินดีต้อนรับค่ะ เอาค่ะค่ะไปไปหาพี่กวาง
ปล่อยได้แล้วค่ะพี่กวาง
ไปหาไปหากวางลูกเดินไปหากวางเดินไปหากวางเออ
ปล่อยเชือกได้ยัง ให้แม่ต้องไปหาแม่กิ๊กได้ยัง อ่า ตาสุดท้ายแล้วค่ะ ให้เจ้าบ่าวไปรับเจ้าสาว